เธอปรารถนาที่จะหลงเหลือหิมะไว้ให้อีกฝ่าย ทว่าหัตถ์คู่นี้ไม่รู้สึกถึงรูปร่างของสิ่งมีชีวิต ความอบอุ่นนี้อยู่เพียงชั่วขณะ แต่ความเหน็บหนาวกลับไม่สิ้นสุด เฉกเช่นภูลำเนาที่เชิดชูความตาย บัดนี้ได้หลับใหลในราตรีนิรันดร์ท่ามกลางเหมันต์ เฉกเช่นมหาสมุทรที่ถูกเททุบายหลอกลวง จงเกิดคลื่นมรสุม ท้องนภาถูกแทงจนตามืดบอดเพื่อหอกอัสนีบาต แหล่งน้ำตาและโลหิต ไททันผู้ที่สั่นคลอนฟ้าดิน สุดท้ายก็ต้องมุ่งไปยัง อ้อมกอดของความตาย เธอไม่รู้เหตุใดชีวิตจึงเบ่งบาน เพียงเพราะผีเสื้อแห่งโลกอนันตกาล ได้ยินอยู่ท่ามกลางคลื่นทมิฬที่โหมซัด ราวกับคมดาบกระหายเลือด และปลายนิ้วของเธอ ก็ คือความตาย เพราะงั้น เมื่ออยู่ดินแดนม้วยมรณา ฉันไม่กล้าแม้แต่จะมองสวนบุปผาแห่งชีวัน เพราะฉันกลัวว่าเมื่อสัญญาแล้วจะทำผิดคำสัญญาที่ให้ไว้ น้ำตาจะหลั่งรินหลังยิ้มแย้ม เพราะการจากลาชั่วนิรันดร์ จะมาเผชิญหลังจากการโอบกอด คงจะดีกว่า ที่ไม่ปรารถนาครอบครองสิ่งใด มันคงจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า
ถึงกระนั้น ความตายก็หาใช่จุดจบ เพื่อมุ่งหน้าสู่วันพรุ่งนี้อันไกลโพ้น พวกเราให้สัญญา การไล่ล่าเปลวไฟจะไม่สิ้นสุดเพราะการจากลาของฉัน
ไว้เจอกัน พวกเราจะพบกันที่ฝั่งของสายลมตะวันตก
เมื่อได้ดลบันดาลจากความตาย ก็ควรจะตอบแทนในแบบเดียวกัน
โลหิตทองคำจะไม่หลั่งรินโดยสูญเปล่า
การตายที่แท้จริงหาใช่ความตายแต่คือการละทิ้งเกียรติยศ
ฉันเชื่อว่าสายลมจะพัดราตรีคืนนี้เธออาจจะรู้ว่ากำลังจะกลับมาอีกครั้ง
อย่ากังวลไปเลยนะถือซะว่าเป็นแค่เกมมีความตายเป็นเดิมพัน
ไปกับเรา สักวันหนึ่ง เหมือนกับที่พวกเราเคยพิสูจน์ให้เธอเห็น เธอเองก็จะพิสูจน์ตัวเองได้เช่นกัน
ฉันปรารถนา จะเป็นเหมือนกับพวกคุณ และโอบกอดโลกใบนี้ก่อนที่ความตายจะมาเยือน เพื่อที่วิญญาณในโลก จะไม่ร่ำไห้อีกต่อไป เพื่อที่ระฆังกลางเมือง จะไม่หยุดส่งเสียงดังกังวาน แม้จะเพียงแค่คราเดียว ฉันก็อยากจะใช้มือคู่นี้ มอบชีวิตใหม่แก่ดอกไม้ ที่โรยรา แม้ว่าสุดท้ายหิมะจะละลาย ฉันก็ปรารถนาว่าเธอจะยังคงเหลือหิมะ ไว้ให้ฉันสักอัน